ต่อสู้กับรัฐบาล ส่วนหนึ่งก็เป็นอิทธิพลทางความคิดมาจากทักษิณชินวัตรนั่นเอง
ฝ่ายอำมาตย์ถูกต้อนเข้ามุมแล้วเราปิดประตูตีแมวนั่นแหละครับ
จักรภพเป็นบุคคลที่มีทัศนคติที่เป็นอันตรายต่อสังคมไทย เขาได้แสดงความคิดเห็นในการปาฐกถาในหัวข้อเรื่อง ระบบอุปถัมภ์ในฐานะที่เป็นอุปสรรคขัดขวางความเป็นประชาธิปไตยให้กับผู้สื่อข่าวต่างประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเนื้อหาการปาฐกถาของนายจักรภพนั้นถือเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างร้ายแรง
So the pattern system of helping people or being dependable for people had been changed into the state of protection. If you have loyalty to the king, unquestionable loyalty to the king, you would be protected. In order to show this protection more clearly, people who do otherwise must be punished.
ประโยคหนึ่งที่จักรภพกล่าวในการปาฐกถา เราไม่ต้องการการอุปถัมภ์ของท่านอีกต่อไป เราต้องการประชาธิปไตยมิใช่คนที่มาตบหลังเรา ถึงเวลาแล้วที่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงควรเป็นสิทธิระดับชาติของประชาชนไทยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศที่พัฒนาแล้ว ผมเชื่อว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ภายในชั่วชีวิตของเรา การเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงซึ่งกำลังเริ่มขึ้นแล้วในขณะนี้ นี่คือเนื้อหาบางส่วนที่จักรภพกล่าวในการปาฐกถาให้กับผู้สื่อข่าวต่างประเทศฟัง วันนี้จักรภพเพ็ญแขและสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์จับมือกันก่อตั้งกลุ่มแดงสยามขึ้น หากดูจากรูปการภายนอกแล้วเหมือนเป็นการเดินเกมขับไล่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่ภายในกลับแฝงเร้นเจตนาอันเลวร้าย คือมุ่งที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของประเทศไทย จากระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันไม่มีพระมหากษัตริย์หรือมีพระมหากษัตริย์แต่เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์เท่านั้น
นานๆได้กอดหัวหน้าอำมาตย์สักทีที่คิดว่าไม่ดี
และผมคิดว่าเนี่ยของเราเนี่ยจะเดินไปคล้ายๆกับเนปาลเนปาลไม่รุนแรงมากนะ นะ เพราะว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมคือฝ่ายกษัตริย์ขยาเนนทราเนี่ยยอมที่จะปรับเปลี่ยน ยอมที่เจรจาแล้วก็ให้มีการปฏิรูปรัฐธรรมนูญนะแล้วในที่สุดก็ การร่างรัฐธรรมนูญของเนปาลขึ้นมาเนี่ยเขายกเลิกระบอบกษัตริย์แต่ของเราเนี่ยเราอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้ อาจจะยังมีสถาบันกษัตริย์อยู่แต่ว่าจะต้องอยู่แบบญี่ปุ่นแบบสวีเดนอย่างนี้ก็ได้
จักรภพเพ็ญแขมักจะตอกย้ำในทุกเวทีการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเวทีการโฟนอินหรือแม้แต่การวิดีโอลิงก์ปลุกระดมม็อบเสื้อแดงว่าเป้าหมายของคนเสื้อแดงจะไม่หยุดอยู่ที่การขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์และการเลือกตั้งใหม่เท่านั้น แต่สิ่งที่กลุ่มแดงสยามต้องการนั้นยิ่งใหญ่กว่าการล้มรัฐบาลนั่นคือการชักชวน ปลุกระดมประชาชนให้หลงเชื่อสวมเสื้อแดงเป็นสัญลักษณ์มุ่งหวังจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองด้วยการโค่นล้มระบบกษัตริย์ จากคำพูดของสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์แกนนำกลุ่มแดงสยามระบุชัดเจนว่า จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ระบอบประชาธิปไตยของกลุ่มแดงสยามที่นำโดยจักรภพและสุรชัย คือประชาธิปไตยอันไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเว้นเสียแต่พระมหากษัตริย์จะยอมแพ้ต่อคนเสื้อแดง จึงอาจจะยอมให้มีสถาบันกษัตริย์ต่อไป แต่ต้องอยู่แบบเงียบๆอยู่แบบไม่มีบทบาทใดๆทั้งสิ้นและอยู่ในกรอบที่คนเสื้อแดงจะกำหนดให้เท่านั้นหากไม่ยอมตามที่คนเสื้อแดงกำหนดกษัตริย์ก็จะไม่มีที่อยู่ในประเทศไทยอีก ขณะที่สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ให้สัมภาษณ์และอยู่บนเวทีคนเสื้อแดงทุกครั้ง สุรชัยมักจะสวมเสื้อสีเขียวและหมวกดาวแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์ ไม่ต่างไปจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยที่สวมหมวกดาวแดงขณะเดินสายปลุกระดมอดีตสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในภาคอีสานให้หวนกลับคืนมามีบทบาทในทางการเมืองอีกครั้ง
ปีนั้น คณะราษฎร ซึ่งประกอบด้วยพลเรือนตำรวจทหาร ท่านก็คงมีความคิดเหมือนกับพวกเราในระหว่างนี้แหละในปีนั้น ต้องการที่จะเอาอำนาจ ที่เป็นของพระมหากษัตริย์ ในยุคนั้นสมัยนั้นก็คือสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว คณะราษฎรต้องการเอาอำนาจนั้น มาสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชน มาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน เพราะเป็นความจริงว่า สังคมในโลกกำลังเปลี่ยนแปลง อำนาจต้องเป็นของประชาชน ประชาชนต้องใช้อำนาจนั้นเอง เพื่อผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ประเทศชาติจึงจะเจริญ คนจนในบ้านในเมืองนี้จะน้อยลง คน ชั้นกลางนั้นจะมีมากขึ้น คนตั้งแต่ระดับบนถึงระดับล่าง จะมีความเสมอภาคและความทัดเทียมกันเกือบจะทั้งหมด
ทั้งสุรชัยและพลเอกชวลิตต่างก็รู้ดีว่าเป้าหมายของพรรคคอมมิวนิสต์คือการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วทำไมสุรชัยและพลเอกชวลิตจึงยังคงเดินหน้าปลุกระดมประชาชนให้ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ จักรภพเพ็ญแขซึ่งเป็นนักโทษหลบหนีคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพถูกเรียกมานั่งประกบพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอีกครั้ง ในการวิดีโอลิงก์มาอวยพรปีใหม่ให้กับสมาชิกพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขายังคงได้รับความไว้วางใจจากพันตำรวจโททักษิณในการเดินเกมสร้างระบอบการปกครองใหม่เพื่อล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงไม่อาจปฏิเสธได้ว่าทักษิณจะไม่มีส่วนรู้เห็นต่อการคิดร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจที่วีระมุสิกพงศ์แกนนำม็อบเสื้อแดงสายนปช เคยประกาศเจตนารมณ์ไว้ว่าหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวดพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นบันไดของการสร้างรัฐไทยใหม่หรือประเทศไทยรูปแบบใหม่ที่แกนนำนปชต้องการ
งานนี้ไม่มีวันจบแบบ หก ตุลาคม หนึ่งเก้า
ภาพทักษิณจักรภพและยงยุทธที่ปรากฏนั่งโชว์ตัวให้เห็นกันจะๆครั้งนี้ คือหลักฐานยืนยันว่าทักษิณเลือกที่จะใช้จักรภพในเวทีต่างประเทศเพื่อให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยใช้สามเกลอเป็นตัวสร้างความปั่นป่วนในประเทศและเลือกที่จะใช้ยุทธวิธีที่รุนแรงตามสไตล์ของยงยุทธติยไพรัตน์และสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์มากกว่าแนวทางสันติ